เอิงอะเอิงเอิงเอยอะเอิงเอิงเอยอะเอิงเอิงเอย
มานั่งซึมทำไมครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ผมว่าไปซ้อมร้องลิเกกันต่อเถอะครับ
โอ้ไอ้หลงเอ้ย ไม่มีพระเอก ไม่มีนางร้าย ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราอ่ะไม่มีคณะลิเกเหลืออยู่แล้ว
และคิดว่าจะไปจ้างพระเอกมาเล่นนะเงินก็ไม่มีจะจ้างแล้ว
ใช่
และคิดว่าจะเอาน้ากำจายกลับมาเป็นพระเอกโอ้โหไม่ทันแล้วแก่ซะ
แล้วนี่เราจัดพิธีไหว้ครูไปก็แล้วมันน่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ที่ไหนได้ครูก็กลับมาป่วยไอ้ฟ้าประธานก็ทิ้งคณะไป โอ้ยสงสัยต้องไปสะเดาะเคราะห์แล้วไหมไอ้กอย
เฮ้ย พวกเอง นี่ อ้าว ไอ้จอมกับกระแตล่ะ
อ๋ออยู่ในครัวจ้ะ
ไปเรียกมาทีไป
จอมกระแตครูเรียก
ตะโกนใส่นี่แล้วออกทางนี้ไปเลย
ขอโทษจ้ะเดี๋ยวโก้ไปตามให้ จอมจอมเอ้ย กระแต
<coughs> ตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าคณะเราขาดพระเอก ก็รับงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาพระเอกใหม่เข้ามาสักคน
นี่ถ้าตกพระเอกได้เหมือนตกปลาในคลองหน้าบ้านนะจ๊ะฉันจะตกมาให้ทั้งฝูงเลยปู่
กูขอตัวเดียว คือขอคนเดียวก็พอ ตอนนี้ก็มองมันมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เห็นว่า มันรูปหล่อ เสียงดี หน้าหยก ท่วงทีมีสง่า แล้วเสน่ห์มันก็แพรวๆนะ
ไม่ใช่ฉันหรอก ไม่ใช่
ข้าหมายถึงเองไอ้หลง ข้าจะปั้นเองเป็นพระเอกลิเก
เฮ้ยพี่หลง
โอ้ โอ้สุดยอด
พี่หลงสุดยอดแล้ว
เป็นไงคำใจ
ฉันคิดมาก่อนครูอีกนะเนี่ยแต่ฉันไม่กล้าพูด
มาเลยเด้ ถุย
เฮ้ยดีใจด้วยพี่หลง
ไง
สุดยอด
พี่หลงข้ามไปได้ยังไง
ได้ สู้ สู้เว้ย
7 โมงตื่นนอน8 โมงกินข้าว ห้ามกินน้ำเย็น9 โมงถึงเที่ยงฝึกร้อง เที่ยงถึงบ่ายโมงพักกินข้าว บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นฝึกรำ5 โมงเย็นถึงทุ่มทบทวนบทเรียนประจำวัน2 ทุ่มเข้านอน แล้วไม่ต้องกินข้าวเย็นเหรอ นี่จอม นี่พี่ออดิชั่นเข้าบ้านเดอะสตาร์ได้แล้วเหรอ
พี่หลงอะทำเป็นเล่น แต่ฉันเอาจริงจ้ะ
ลงเอ้ย เอ็งละแย่หน่อยที่ต้องมาฝึกลิเกเอาตอนโต ดังนั้นเอ็งจะต้องถูกข้าเนี่ยเคี่ยวเอ็งอย่างหนัก ข้าจะทำให้ปรากฏการณ์ของลิเกเกิดขึ้นใหม่ให้ได้ว่าสามารถฝึกพระเอกลิเกได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน เทียมฟ้ารอไม่ได้ เราไม่มีพระเอก เราก็ไม่มีงาน ดังนั้น เทียมฟ้าเนี่ย ฝากความเป็นความตายเอาไว้กับเอง
การฝึกเป็นพระเอกอะ มันหนักทีเดียวไอ้หลงเอ้ย
ให้กำลังใจหลานหน่อย
ข้ารู้ว่ามันต้องเหนื่อย แต่ข้ามั่นใจ ว่าเองต้องทำเพื่อชาวคณะ ได้แน่นอน มั่นใจแล้วมั่นใจแล้วแน่นอนแน่นอนนี่ มันต้องทำได้อะครู
ชีวิตข้าอยู่ในมือเองเลยนะหลง
ใช่ต่อไปนี้นะปากท้องโกน่ะขึ้นอยู่กับพี่หลงแล้วนะ
พี่หลงต้องทำให้ได้นะจ๊ะเพื่อความอยู่รอดของคณะเทียมฟ้า
พวกเราทุกคนเนี่ยเชื่อในตัวพี่หลงนะจ๊ะ
ได้อยู่แล้ว
ให้มั่นใจสู้ๆนี่ ทำได้ครูถ้ามันมั่นใจมันทำได้หน่วยก้านมันมี
ยอดแล้ว
สุดยอดเลย
แผ่นดินรัก กลอนลิเกเรื่องนี้นี่ข้าแต่งมาเป็น10 ปี ไม่ได้เล่นมานาน เอามาปัดฝุ่นใหม่เพราะเห็นว่า เนื้อเรื่องมันเหมาะกับเอง
โห แล้วนี่ผมต้องท่องทั้งหมดนี้เลยเหรอครับ
แหมพี่หลง พี่หลงเป็นพระเอก ก็ท่องเฉพาะบทพระเอกสิจ๊ะ
หัดร้องกับไอ้จอมมัน ให้จอมมันร้องนำลองดู
โอ้ยอดหญิง
น้อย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 
ขวัญมิ่ง เมือง
มาจริงดิ
โอ้ยอดหญิง
น้อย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 
ขวัญมิ่ง
ไม่เอา เอาโอ้ยอดหญิงเพียวเพียว10 เที่ยวฮะอะไร ร้องวนไปวนมาแค่นี้เอาขึ้นเพราะแล้วต่อไปมันเพราะขึ้นมาแกว่งอย่างเงี้ย แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงล่ะเอาเฉพาะโอ้ยอดหญิงมาซ้ำ10 ผล มา
โอ้ยอดหญิง
น้อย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 
โอ้ยอดหญิง
เอานิ่งนิ่ง
มองไหนมองไหนมองไหน
โอ้ยพี่หลงนี่ไม่ต้องละนี่มือหรือไม้กระดานทำไมแข็งกระโดกกระเด้งเนี่ย
ไอ้โก้มึงก็ไปว่าเขา ทำไมมึงไปหาน้ำซาวข้าวมาแช่มือมือไอ้หลงจะได้อ่อน
ไม้อ่อนมันดัดง่ายไม้แก่มันดัดยากรุ่นนี้นะน้ำซาวข้าวไม่อยู่แล้วนะกำใจต้องน้ำมือเราเนี่ยแหละมา
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อังเงยอังเง ยอะเอิงเอยพูดจาแล้วก็เหมือนลิเก ไม่มีใครเทใจให้ ไม่เห็นคนที่จะรักเราได้โอละนอโอละนายไม่มีใครปิ๊ง เรา
หยุดนะ โอ้ยดีที่มาทัน มานี่เลยมานี่เลย ปู่ห้ามพี่กินน้ำเย็น น้ำเย็นเนี่ยทำให้เสียงเสีย
โอ้โหกระแตขอจิบน้ำเย็นสะอึงเหอะคอแห้งเป็นผงแล้ว
ไม่ได้พี่ต้องปฏิบัติตามตารางฝึกอย่างเคร่งครัดเข้าใจไหม โอ๊ยนายกับใจก็ไม่ได้
โอ้อากาศมันร้อนขนาดนี้ถ้าขอจิบน้ำเย็นสักนิดเถอะมันจะได้ชื่นใจ
เนี่ยเหมือนพี่เลย
น้ำเย็นเนี่ยทำให้เสียงเสีย แล้วนายยิ่งเสียงแห้งๆอยู่ด้วยกินน้ำธรรมดาไป
นี่โดนตั้งกฎเหมือนผมด้วยเหรอ
จบเลย
ของน้า ของพี่หลง กินน้ำธรรมดาไป
อะไรนะไอ้โง่ หรือไม่มีรูปของเฮียพงษ์ ก็บอกยี่ห้อรถกับสีรถที่มันใช้สิวะ
ครับเสี่ย ผมลืมนึกไปครับเสี่ย เฮ้ยนะ ผู้ชายคนนั้นขับรถเชฟโรเลตโคโลราโดดูลาแม็กสีส้มใช่หรือเปล่า
ว่าไง ใช่ครับใช่ไอ้ เชฟโรเลตโคโลราโดดูลาแม็กครับสีส้ม ผู้ชายที่ขับเนี่ย ดูมีอายุหน่อยครับสูงสูงท้วมๆนิดนึงครับ ท่าทางกระล่อนกระล่อนหน่อยอะ
เสี่ยครับ ท่าทางจะใช่เฮียพงครับเสี่ย
งั้นลือกับไอ้พล อยู่ที่บางไทรนั่นแหละไม่ต้องกลับกรุงเทพ แล้วก็ตามหาลูกเฮียพงให้เจอแล้วลากคอมันกลับมาให้อ้ว
ครับเสี่ย
อยู่ใต้จมูกอ้วนี่เอง ไอ้พงเทพ อยุธยาบางไทร ใกล้แค่นี้เอง